สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูสื่อต่างชาติช่องดังที่มีคนติดตามกว่า สอง ล้านคนครับ ช่อง Power Volleyball นะครับ เขาก็พาดหัวข้อ The Day Thailand Volleyball Player Become Famous นะครับ ก็แปลเป็นไทยก็คือ มาถึงวันที่ไทยโด่งดังมีชื่อเสียงประมาณนี้นะครับ เขาเขาก็น่าจะหมายถึงสาวไทยรุ่นใหม่ของเรานี่แหละครับ เล่นด้วยกันครั้งแรกก็สามารถสร้างชื่อเสียง ความนิยมได้ขนาดนี้ ยินดีกับทีมไทยของเราจริงๆครับ มีวันนี้ได้เพราะฝีมือ ความพยายาม และลักษณะนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับสาวๆทุกคน และเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าสาวไทยจะยังคงสร้างความประทับใจสุดๆ ให้กับผู้ชมในรายการที่จะถึงนี้นะครับ รวมถึงรายการชิงแชมป์โลกปลายเดือนหน้า